เซนเซอร์กูออกก็ได้
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็พบกับช่อง Bossy Official แล้วนะคะ ก็นะคะวันนี้นะคะบอสจะทำคลิปนะคะอ่าวันนี้นะคะบอสจะทำคลิปนะคะ
ตีนเต้นระบำแต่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 
วันนี้นะคะ ดูเพื่อนๆนะคะทุกคน
อีเหรอเดียว
มาทำอะไรบ้านกูเนี่ย
งง
นะคะทุกคนวันนี้นะคะบอสจะทำคลิปอ่าการเปลี่ยนยางเอออะไรวะ
เปลี่ยนยางไอ้เหี้ยอะไรเลย ต้องมาหลบกล้องมึงเนี่ย
วันนี้นะ
อะไรอ่ะ
วันนี้นะคะบอสจะมาทำคลิปนะคะ เปลี่ยนยางสีรุ้งหนึ่งวันนะคะก็
ตีลุงเหี้ยอะไรสัสหมอจะตีลุงปะเนี่ย
ก็นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้วุ่นวายมากเลยค่ะ
วันนี้เปลี่ยนยางสามคนเลยค่ะ โอ้ยหัวเหมือนหัวล้านเลยอะ
ตอนนี้นะคะบอสก็แยกไปกับเพื่อนนะคะ เพราะว่ามิ้นกับนุ่นนะคะ ก็ไปทำธุระนะคะ ซึ่งบอสก็มาก่อนมิ้นกับนุ่นนะคะ ก็แยกกันไปละค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะบอสอยู่ในคลินิกนะคะ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า เพราะว่าพูดดังไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนก็เยอะอยู่นะ ตอนนี้นะคะ เจอเพื่อนสาว
เอ้ยอีบอยอะไรคะ
ทำ vlog ไง นี่นะคะ เพื่อนสาว เพื่อนสาวหรือเพื่อนชายก็ไม่รู้เหมือนกันแมนชิบหายเลยแมนกว่ากูอีก ตอนนี้นะคะบอสก็เปลี่ยนยางเสร็จแล้วนะคะ ก็เสียงดังมากทุกคน นุ่นก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเหมือนกัน ก็นะคะวันนี้บอสขอจบการทำ vlog เปลี่ยนสียางลุงนะคะหนึ่งวันนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนยางเสร็จแล้วนะคะ ซึ่ง
วันนี้เปลี่ยน
วันนี้ อืมวันนี้เปลี่ยนสามคนอีนุ่น คือร้อนมาก แล้วด้วยหมอเปลี่ยนไงอันนี้คือสีรุ้งนะคะ
สีขาวค่ะ อุ๊ยอีบอลกล้องสดมาก ไม่รอด
มันมีแอป
อันนี้ปะ
หน้าเนียนมากทุกคนดูดิ
ไก่ทอดสองชิ้นไก่วิงซ่าสามชิ้นนักเก็ตหกชิ้น
อันนี้เพื่อน จะสั่งเค
ชิคเก้นป๊อปเจ็ดชิ้น
เอฟซีมากินนะคะ โอเคค่ะก็
เฟรนช์ฟรายหนึ่งมันบดหนึ่ง
เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับหนึ่งวันของบอสนะคะ
ไม่แดกมันหมด
กูก็ไม่แดกมันบดดิ
ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
Don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh.